สวัสดีครับ ผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมานะครับรีวิวนะครับนะแท่งที่หลายคนถามว่านี่มันคือ แท่งอะไรนะฮะแท่งอะไรนะครับออกแดงๆหน่อยนะฮะแล้วก็นะมีมีถามกันมานะมีถามกันมาอยากรู้อยากรู้นั่นแหละนะฮะพูดง่ายๆอยากรู้นั่นแหละนะฮะว่าเป็นแท่งอะไรนะครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะแล้วก็ชิ้นนี้นะผมบอกเลยว่าผมซื้อมา ราวๆประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเลยทีเดียวครับก็ราวๆอยู่ประมาณนะฮะ สองหมื่นสองพัน นะฮะ สำหรับนะที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็คือนะแท่งทองนั่นแหละนะแต่ วันนี้นะจะไม่ใช่คลิปที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของแท่งทองเท่านั้นนะฮะ ไม่ใช่เท่านั้นนะครับ มาเรา ลองมาดูกันนะครับว่านะทำไมผมถึงกล้า ซื้อมานะฮะกล้าซื้อมานะฮะก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าแท่งนี้นะแท่งนี้เป็นแท่งทองคำครับที่เป็นทองคำผสมพูดง่ายๆก็คือพวกทองคำนะครับที่เป็นพวกกรอบพระอะไรต่างๆนะครับที่เขาเก็บเล็กผสมน้อยอะไรมานะต่างหูแล้วก็จากนั้นมาเป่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 าแล้วก็ทำการ นะผสมนะฮะหลอมรวมกันนะหลอมรวมกันอยู่ข้างในแท่งนี้นะครับนะฮะสำหรับแท่งนี้ ส่วนใหญ่นะครับนะเวลานะเช็คเปอร์เซ็นต์ง่ายๆอย่างบางคนเขามักจะใช้เครื่องเช็คทองกันใช่ไหมฮะแต่ว่ามันก็มีวิธีดูเบื้องต้นเหมือนกันนะวิธีดูเบื้องต้นว่าเป็นทองหรือเปล่านะครับซึ่งก่อนอื่นเราต้องมีหินแบบนี้นะซึ่งนะเขาจะเรียกว่าหินฝนทองครับแล้วก็จากนั้นนะใช้ทองขูดลงไป นะ เนื้อทองคำมันจะอ่อนนะเนื้อทองคำจะอ่อนนะแต่ถ้าเกิดแก๊ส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  อย่างนี้นะ คิดไว้ก่อนเลยนะครับว่าเนี่ย เป็นทองที่มีการผสม ผสมนะทองแดงค่อนข้างที่จะเยอะครับนะมีการผสมทองแดงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะออกออกแดงๆนิดหนึ่งเอ่อนะถ้าไม่ชำนาญจะดูไม่ออกเลยจะออกแดงๆนิดหนึ่งถ้าเป็นทองเก้าสิบก็ออกแดงเหมือนกันแต่มันจะไม่แข็งแต่อันนี้ค่อนข้างที่จะแข็งครับแสดงว่ามีการนะผสมผสมมาค่อนข้างเยอะนะสำหรับแท่งนี้นะฮะ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นนะเราจะใช้กรดครับ กรดซึ่งเขาจะเรียกว่ากรดไนตริกครับ กรดไนตริกครับในการฮะ หยอดนะฮะหยอดกรดลงไปนะฮะกรดไนตริกนะฮะอย่างนี้ฮะ หยอดลงไปนะใช้น้ำกรดหยอดลงไป คือถ้าเป็นทองคำแท้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทอง ทองทองคำแท้เนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ครับไม่มีทางสูญสลายอะไรไปได้ครับ หยอดกรดลงไป เนี่ย สิ่งแรกที่เราเจอชัดเจนแน่นอน ก็คือ นะเริ่มมีการจางลงครับ นะมีการจางลงครับทำให้รู้ว่านะครับนะชิ้นเนี่ย เป็นทองผสมนะแต่ก็มีทองแน่นอน นะมีทองแน่นอนแต่มีการจองจางจางลง จางลงนะจอจางลง แต่ อ่ะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยจางไม่ค่อยจางจางเยอะเท่าไหร่ เนี่ยไม่ค่อยจางเยอะเท่าไหร่นะเนี่ย นะเนี่ยถ้าเอียงซ้ายเอียงขวาดูนะฮะจะยังพอเห็นสี นะทองนะ เนี่ย ก็พูดง่ายๆก็คือนะ ทองแดงมันถูกกัดไปแล้วนะ ทองแดงมันถูกกัดไปนะสำหรับทองที่จะเป็นแบบนี้ จะอยู่ราวๆประมาณนะทองห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ราวๆนี้ครับแต่ไม่ถึง ดูแล้วนะดูจากสีไม่ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออนะฮะบางคนบอกว่าเฮ้ย นะใช้เครื่องยิงไม่ง่ายกว่าคุณรู้ไหมว่านะฮะเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยเขาซื้อทองโดยการใช้เครื่องยิงเปอร์เซ็นต์ นะเครื่องยิงเปอร์เซ็นต์นะยิงเปอร์เซ็นต์ทองนาคนี่แหละพอใช้ยิงเปอร์เซ็นต์ทองนาคนะก็คนที่เอาทองนาคมาขายเขาก็ยืนยันว่าเป็นทองประมาณ สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องยิงออกมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือนะมันแกว่ง พอทำการทำการสกัดออกมาจริงๆนะได้ทองแค่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเรียบร้อยเลยครับขาดทุนขาดทุนนะฮะ อ่ะพอนี้นะใส่น้ำกรดไปแล้ว ต่อมานะครับเราจะใช้ นะน้ำเกลือน้ำเกลือเข้มข้นนะน้ำเกลือเข้มข้น หยอดเข้าไป หยอดเข้าไป เนี่ย ยังสีแดงนะฮะ อาจจะมีการจางลงนะ ใส่น้ำกรดไม่หายนะฮะใส่น้ำเกลือก็ยังพอมีครับ นะ ก็เลยสามารถนะครับเดาได้นะครับเดาได้ว่านะครับน่าจะนะจากประสบการณ์น่าจะเป็นทองราวๆอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแท่งนี้นะมีการผสม นะผสมเป็นทอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านะฮะนี่คือแบบดูเบื้องต้นฮะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับนะถ้าเกิดจะชัวร์เนี่ยไปยิงเปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่งนะฮะยิงเปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่งเนี่ยก็เอามาให้ดูกันเผื่อหลายคนนะสงสัยเป็นแท่งอะไรบางทีคุณมีแบบนี้อยู่ในบ้านนะเพราะว่าคนสมัยก่อนเนาะพวกกรอบทงกรอบทองหรืออะไรเนี่ยนะก็มีนะหล่อไว้หล่อไว้ประมาณเนี้ยทองนะหล่อไว้หล่อไว้ก็เลยกลายเป็นแท่งแบบนี้ครับอ่าอันนี้เห็นไหมฮะ ค่อยๆจางหายไปนะค่อยๆจางหายไปแต่ก็ยังมีอยู่ครับนะก็คือถ้าเป็น ถ้าเป็น เอ่อหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะไม่จางขนาดนี้เลยนะ เออนะ เนี่ยจะไม่จางขนาดนี้แต่จางขนาดนี้นะครับนั่นก็คือต่ำกว่าหกสิบ ต่ำกว่าหกสิบนะต่ำกว่าหกสิบแต่ดูจากน้ำกรดแล้วนะก็คือน่าจะเกินห้าสิบนะฮะน่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เลยนะเราสามารถซื้อได้ซื้อได้นะคำนวณเปอร์เซ็นต์ทองซื้อได้ราวๆประมาณห้า ห้าสิบถึง ห้าสิบ ห้าสิบห้า ประมาณนั้นนะครับนะความเสี่ยงอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่านะฮะอันนี้ก็เอามาให้ชมกันนะสำหรับแท่งนี้นะฮะ เนี่ยครับแท่งเนี้ยนะพวกทองแบบนี้จะมีเป็นพวกกรอบพระ กรอบพระส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเป็นทองเต็มเปอร์เซ็นต์ฮะกับพวกต่างหูนะพวกต่างหูอะไรทั้งหลายประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ